อาณาเขตของอาณาจักรล้านนา อาณาเขตของอาณาจักรล้านนา หลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า ดินแดนล้านนานั้นหมายถึงดินแดนบางส่วนของอาณาเขตบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง ลุ่มแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำเจ้าพระยา ตลอดจนเมืองที่ตั้งตามลุ่มแม่น้ำสาขา เช่น แม่น้ำกก แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำอิง แม่น้ำร่องช้าง แม่น้ำปาย แม่น้ำแตง แม่น้ำงัด และอื่นๆ โดยมีอาณาเขตทางทิศใต้จดเมืองตาก หรืออำเภอบ้านตากในปัจจุบัน และจดเขตดินแดนด้านเหนือของอาณาจักรสุโขทัย ทิศตะวันตกเลยลึกเข้าไปในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสาละวิน ทิศตะวันออกจดฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง ทิศเหนือจดเมืองเชียงรุ้ง หรือคนจีนเรียกในปัจจุบันว่าเมืองจิ่งหง ซึ่งบริเวณชายขอบของล้านนา อาทิ เมืองเชียงตุง เชียงรุ่ง เมืองยอง เมืองปุ เมืองสาด เมืองนาย เป็นบริเวณที่รัฐล้านนาแผ่อิทธิพลไปถึงเมืองนั้นๆ ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่กล่าวถึงล้านนาไทย 57 เมือง แต่ก็ไม่ได้ระบุว่ามีเมืองใดบ้าง ปัจจุบันมีหลักฐานที่พม่านำไปจากเชียงใหม่ ในประวัติศาสตร์เชียงใหม่ สมัยที่พม่าปกครอง พ.ศ. 2101 ถึง 2317 และได้แปลเป็นภาษาพม่า ต่อมาในปี ค.ศ. 2003 ทางมหาวิทยาลัยย่างกุ้งได้แปลเป็นภาษาอังกฤษ โดยตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ฉบับภาษาพม่า ได้ระบุเมืองต่างๆ โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มเมืองคือ กลุ่มเมืองขนาดใหญ่มีหกเมือง กลุ่มเมืองขนาดกลางมีเจ็ดเมือง กลุ่มเมืองขนาดเล็กมี 44 เมือง เช่น เมืองฝาง เมืองเชียงของ เมืองพร้าว เมืองเชียงดาว เมืองลี้ เมืองยวม เมืองสาด เมืองนาย เมืองเชียงตุง เมืองเชียงคำ เมืองเชียงตอง เมืองน่าน เมืองเทิง เมืองยอง เมืองลอง เมืองตุ่น เมืองแช่ เมืองอิง เมืองไลค่า เมืองล็อกจ๊อก เมืองปัน เมืองยองห้วย เมืองหนองบอน เมืองสู่ เมืองจืด เมืองจาง เมืองกิง เมืองคำคา เมืองพุย เมืองลีซอ เมืองแหงหลวง เมืองหาง เมืองพง เมืองด้ง เป็นต้น